สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว เอฟ ซี น้องไรอัลกาจบัณฑิต
Let's go!
วันนี้แอดมินมีภาพบรรยากาศน่ารักสดใสของน้องไรอัลกาจบัณฑิตกับน้องลีโอ จาก TikTok แอดส้มโออ่อนอนง เป็นภาพบรรยากาศความน่ารักสดใสผู้ชายสายหวาน บรรยากาศจะน่ารักสดใสแค่ไหน เราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
อ่านเห็นลีโอปะ เนี่ยเหรอ โอ้โหชุดวันนี้คือเป็นไง อะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายสายหวานเหรออ่านเห็นลีโอปะ เนี่ย เนี่ยเหรอ โอ้โหชุดวันนี้คือเป็นไง อะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายสายหวานเหรอ หวานละมุนละไม แล้วเสื้อสีอะไร แค่นี้ เสื้อคลุมอะ เสื้อคลุมสีแดงเหรอ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย